ชะแด
อ๋อ
วันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ยรื้อขนมออกมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมา
ที่แค่ผมร่วงเดี๋ยวนะคะ
รีวิวขนมทั้งหมดนะคะที่เรา
ไม่ทั้งหมดหรอกค่ะแค่ส่วนหนึ่งคือมันมีอีกเยอะมากที่วันก่อนเปิดกระเป๋าไปแต่วันนี้เราจะดูว่าเช้านี้เราจะกินอะไรปาก็ชงกาแฟให้แม่พิมพ์กินนมหมดขวดไปละแล้วก็แบบเอาขนมอะไรมาแกะกินกันดีเริ่มที่อะไรดีคะ
นี่นะคะเด็กจิ๋ว
นี่กินไปแล้วนี่เมื่อกี้กินไปชิ้นหนึ่งละช็อกโกแลตลอยส์นะคะ
นี่เคยรีวิวไปแล้วนะ
เคยรีวิวไปแล้วเนาะ
ไม่พูดถึงนะครับ
ไม่ต้องพูดถึงมีลอยส์มี 2 รส
พูดก็ได้ให้เขากินอยากกินนี่ของป้านี่สีดำ
แกะให้ สำหรับใครที่ไม่เคยดูเรารีวิวลอยส์ในคลิปเก่านะคะก็จะอธิบายทีว่าลอยส์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่านามะช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตสดมันก็จะเป็นนิ่มๆอ่ะ รสชาติจะไม่เหมือนช็อกโกแลตทั่วไปใช่ไหมลูกแล้วเขาก็จะมีผงโรยอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันติดกัน เดี๋ยวแม่ผ่าให้ดู
ไม่ใช่เพื่อไม่ให้มันติดกันค่ะ
เพื่ออะไร
เป็นผงรสชาติแต่ละรสนะคะ
อ๋อจริงเหรออ่ะ
เป็นผงรส dark ผงรสอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่หรอกลูกเนี่ยเนื้อมันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะนิ่มๆ
อะไรแคมูลเขาโรยไม่ให้ติดกันจริงเหรอ
แม่เข้าใจอย่างนั้นนะ
เปล่าค่ะ
หรือ โรยให้อร่อยมั้งให้
ให้มันโรย
เลยให้อร่อยเหรอ
มันเข้มข้นป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าแม่ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ใช่ ผงรส dark ผงรสอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ รสต่างๆมันอยู่ที่เนื้อมันเลยค่ะ
ใช่แต่ผงนี่ก็ไม่แน่ใจใครไม่ลงกันนี่ของป๊าป๊าเป็น
พอแล้วนะคะเกิน
dark
ของป๊าป๊าเป็น dark
เด็กจิ๋วสามารถกินคราวเดียวหมดกล่องได้นะฮะแต่อ้วนมากคราวนี้
พอแล้วค่ะอ้วนค่ะอ้วน
ขอจิ้มของป๊าป๊าค่ะ
ครึ่งชิ้นพอนะอ่ะครึ่งชิ้นครึ่งชิ้น แล้วที่เหลือให้ป๊าไปที่แกะแล้วละกันอย่างอันเนี้ยแม่ซื้อที่สนามบินที่วันนั้นแนะนำบอกว่าหน้าตาดีมันก็เลยซื้อมา
ป๊ากินธรรมดาครับมูล
มัน ปลาธรรมดาแต่แม่ว่าอร่อยเลยอ่ะ คือมันไม่เข้มข้นเกินมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะฉีกให้ดู
มันจะจืดๆหน่อยเป็นเวเฟอร์เอ้ยเป็นอะไรกัน
เป็นคุกกี้ คือมันจะเป็น3 ชั้น
นี่
แบบนี้ค่ะ เป็นดำๆ3ชั้นแล้วก็ข้างในเนี่ยมันเป็นครีมใช่ไหมคะ
เด็กจิ๋วชอบนะอันนี้เด็กจิ๋วชิมสิ
ยังไม่ได้ชิมเลย
ฟ้าว่ามันจืดๆนะ
มันแปลกง่ายมากเลยเดี๋ยวก่อนอ้าปาก
คือมันบางกรอบมากอ่ะ
อร่อย
มันจืดเกินไป
เขาเชื่อป่าแม่ว่าไม่จืดหรอกอร่อยดีค่ะยี่ห้อโยคุโมกุเนี่ยนะ
แต่มันต่างกันใช่ไหม
มันมีบูธขายที่เซ็นทรัลด้วยที่เมืองไทย
เหรอ
มีค่ะ ก็เหมือนร้อยแหละร้อยก็มีบูธขายที่เซ็นทรัลใช่ไหมที่พารากอนที่อะไรแบบเนี้ย คือแม่ว่ามันอันนี้มันไม่ค่อยอร่อยไม่ชอบ คราวที่แล้วซื้อแบบรวมรสโยกุโมกุมา1กล่องอ่ะแม่ก็เหลืออันนี้ไว้แล้วพิมพ์เอาไปกินแล้วพิมพ์บอกกินหมดเลยชอบอร่อยคนนี้ขอซื้อมา กินไม่ได้ไม่กี่อันแล้วบอกไม่อร่อย
อ๋อแสดงว่าร้านที่ไปซื้อวันนั้นมีแบบอร่อยอยู่
มีเป็นกล่องมันมีหลายแบบ
อ๋อมันมีแบบนี้มาเด็กจิ๋ว
เขาบอก
คือเด็กจิ๋วเคยกินยี่ห้อนี้แต่ไม่เคยกินอันนี้
ตลกแล้วแกะแล้ว ไม่ค่อย work อันเนี้ยแม่ซื้อจากสนามบินเหมือนกันมันจะเป็น3รสค่ะป๊าป๊ากินอันนึงเข้าไปอ่ะตัวคุกกี้ไม่ work ไม่อร่อยเลยค่ะ อ๋ออันนี้เป็นสีขาว
อ๋อมันก็เลียนแบบพวกไอชิโร่อะไรเงี้ย
ใช่แต่คุกกี้ซูชิโร่ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยอ่ะคือมันก็อร่อยนะแต่มันสู้ชิโร่ไม่ได้แล้วมันก็เลยแบบ เอ้ยไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเหมือนเลียนแบบเลยอะ
อันเนี้ย
พุดดิ้งอะ
ไม่เคยกินเหมือนกันมันเป็นพุดดิ้ง พุดดิ้งของกุลิโกะปกติอ่ะ ถ้าไปที่นู่นเราต้องซื้อตามร้านสะดวกซื้ออ่ะแม่จะซื้อของยี่ห้อโมรินากะ
เฮ้ยเดี๋ยว แกห่อมาข้างในเหมือนเป๊ะเลยอยู่ชั้น
เหมือนเป๊ะเลยอีกชั้นหนึ่ง
มีรอยไม่อยู่ค่ะ
หายหายจริงชิโร่หาย
ยูก็วันก่อนยังตอนรีวิวแกะกระเป๋ายังเจออยู่เลยค่ะ
อืมหายไหนไม่รู้ค่ะ
นี่อุ้ยน่ารักมากเลยป๊าป๊านี่เดี๋ยวแกะให้ดู
ไอ้จิ๊บหยิบช้อนมาหน่อยค่ะ
จะบอกว่าของ
นี่เขามีช้อนให้อยู่แล้วค่ะหยุดฮะ
หยุดค่ะ
อะไรคะ
แคมูลค่ะ
ฮะ
ของสวย จำไว้นะคะ
จะไม่อร่อย
ของสวยจะไม่อร่อยของไม่สวยจะอร่อย
จริงเหรอคะ
อันนี้สวยป่ะคะ
แสดงว่านี่ไม่อร่อยค่ะ
เนี่ยมีช้อนให้อยู่แล้ว แล้วก็มีคัสตาร์ดอ๋อมีน้ำเชื่อมให้ด้วยราด
เด็กอยู่ไม่เอาน้ำเชื่อมราดนะคะ
อ่ะน้ำเชื่อมราดอาจจะอร่อยก็ได้มาเอาอันไหนก่อนดีคะรูปยิ้มรูปยิ้มรูปยิ้มจริงแล้วเหมือนกันหมดอะค่ะ มาไม่แกะให้
โอ้ยไปญี่ปุ่นนะแคมูลกินพุดดิ้ง เจอแวะซื้อเจอแวะซื้อตลอดนะ
โอ้ยมีขนาดนั้นคราวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วไม่เหมือนครั้งก่อนค่ะ ครั้งนี้
อ่ะพุดดิ้งอันไหนอร่อยสุดคะในญี่ปุ่น
ชิม เคยกินที่เกียวโตอ่ะมาโตเกียวหาซื้อไม่ได้โอ้ก็ชอบคุยให้มันเละๆ เป็นไงคะยี่ห้อนี้โอไหม
ยี่ห้อนี้ใช่ไหมคะ
ไม่
เป็นไงฮะ
มันไอ้นี่ค่ะมันยังไม่ได้ราดคาราเมลอ่ะ ไม่ใส่คาราเมลมันจะอร่อยได้ยังไงคะ
ไม่ชอบคาราเมล
ไม่ว่าไม่อร่อยคือก็โออะนะแต่สู้ของโมรินากะไม่ได้ แล้วก็ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วแต่จำขวดมันได้ซื้อที่ Family Mart ที่เกียวโตอะค่ะ
พุดดิ้งเหมือนกันแต่เป็นไข่ขี้เกียจ
เออนี่น่าสนใจไหน
เป็นพุดดิ้งเหมือนกันแต่เป็นไข่เนี่ยพุดดิ้งแบบนี้ อ๋อพุดดิ้งที่อร่อยอร่อยที่เราเคยกินแล้วบอกขั้นเทพก็คือที่ฮอกไกโดไง ร้านฟูราโน่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดีไลท์จำได้ไหม
ที่ลุยหิมะไปซื้อกันนะ
อันนั้นน่ะใช่ที่ลุยหิมะไปซื้อห่อหนึ่งมีสอง ห่อย่อยกล่องหนึ่งมีสองห่อย่อยเนี่ยเป็นรูปไข่ขี้เกียจให้ดูกัน เป็นก้อนๆแล้วข้างในน่าจะใส่ไส้เหมือนพุดดิ้งอ่ะจิ้มเลยค่ะ ใช่ไหมเป็นโมจิใช่ไหมดึงๆกัด ใช่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นไง
ต้องอร่อยแน่เลยนะตาไหนขอชิมลูกเดียวได้ไหมอร่อยไหม
เหมือนข้างในมันเป็นพุดดิ้งอะค่ะ
หวาน แป้งอร่อยดีหนืดหนืดหนืด
อืม
ก็อร่อยดีนะใช้ได้หวาน
อืมอร่อย
เด็กน่าจะชอบอร่อยใช่ไหมเด็กชอบแน่ๆหวานเชียวละ อ่ะสองลูกพอเก็บไว้กินวันหลัง ต้องรีวิวอีกหลายอย่าง เดี๋ยวจะอ้วน อ่ะ
นี่ไม่เคยเห็นในเมืองไทย
อันนี้นำเหนอภูมิใจนำเหนอ
หรือว่ามีแต่เราไม่รู้อีกแล้ว
มีเมื่อกี้แม่ไปเซเว่นมาไปดูไม่มีค่ะในเซเว่นไม่มีรสนี้คือเป็นโคลามาร์ท รสอะไรเนี่ยเขาถือถ้วยกาแฟหรือถ้วยช็อกโกแลตอยู่ไม่รู้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแม่อ่านไม่ออก เนี่ยจะถ้วยอะไรก็ไม่รู้ว่าป่า แกะเลยนะคะ
ปกติ มันจะเป็นขาวไส้ดำอันนี้ดำไส้ขาว
นี่ดำไส้ขาว รึบ
ให้เป็นรสกาแฟใช่
นี่ค่ะก็เป็นโคอาล่าตัวดำ
กาแฟสิครับเพราะว่าเด็กจิ๋วจะได้ไม่กินเยอะ
ไม่ อ๋อเหรอนี่เป็นรสตัวดำเห็นไหม ลองชิมเลยนะคะเดี๋ยวแม่ชิมมันที่แตกให้ ไส้ขาว
ไส้ครีม
อร่อยดีเนี่ย
เป็นไส้อะไรฮะ
ไม่รู้ <laughs> กินสิลูก มันก็เป็นครีมๆอ่ะ
อืมกินแล้วบอกไม่ถูกแต่ก็อร่อยนะ
อร่อยบอกไม่ถูกไม่รู้เป็นรสของอะไรอ่ะ
รสมันก็คุ้นๆอยู่นะเดี๋ยว
คุ้นๆนึกไม่ออกค่ะ
น่าอร่อยค่ะ
เนี่ยมันแบบนี้อ่ะตรงนี้จะเห็นชัดนิดนึง
แต่ว่าแบบธรรมดาอร่อยกว่านะ
รสของอะไรอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ เป็นรสชาติที่คุ้นเคยใครบอกใครรู้บอกเลยนะคะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะอ่านไม่ออก
ไหนไหนเขียนว่าอะไรคะ
นะ อ่านว่าอะไรคะเขาถือถ้วยเขียวๆ
ไม่เป็นกาแฟแคมูล
กาแฟค่ะ
เนาะเด็กจิ๋วถึงไม่ชอบกาแฟเนี่ย
กาแฟเหรอ
เอาว่ากาแฟ
อ๋ออันนี้ น่าจะขายโคลามาชอะคอนเซปต์เดียวกัน
นี่ของยี่ห้ออะไรคะกุริโกะอะ
ยี่ห้ออะไรอะลูกกุริโกะเหรอป๊า
ใช่ไหม อ๋อไอ้นี่มอนาลิกามารินากะ
โมรินากะ เป็นรูปมิกกี้เมาส์นี่ไง น่ารัก
วันแห่งอีส
ตอนนี้เป็นช่วงใกล้อีสเตอร์ไงเขาก็เลยทำเป็นธีมอีสเตอร์อุ้ยกระเด็น
เตอร์
อันนี้เป็นรูปใครอ่ะ อ๋อแอเรียล
อ้าว
ของน้องพิมเป็นรูปอะไรคะ
ดูไม่ออกดัมโบ้อะนกในเรื่องดัมโบ้
อ๋อนกในเรื่องดัมโบ
เอลซ่า
เอลซ่า
อืม
ใครคะเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะ
ไหน โอ้ยดูไม่ออกเขียนว่า CU
อันนี้ มินนี่
มากินเลยดีกว่า
ก็มีช็อกโกแลตข้างใน
เสือค่ะเสือรูปเสือ
สู้โคลามาร์ไม่ได้โคลามาร์อร่อยกว่า
แล้วก็ อะไรนะคะคนแคระทั้งเจ็ดกับสโนไวท์นะคะ
อืม โคลาอร่อยกว่าเยอะเลยอ่ะ
คือขนมปังมันก็กรอบดีแต่โคลามาร์อร่อยกว่าเยอะเลย
มีผู้
จิ๋วลองชิมสิชอบไหมคะ
ดูซิเด็กชอบไหม ชิมเลยค่ะ
อันนี้หนูชิมตัวนี้นะคะ
ได้ได้
ตาของรับเสือ
เป็นไงคะ
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วไม่ค่อยชอบ
โคลามาอร่อยกว่าอ่ะเอามาเรียงตรงนี้แม่จะได้ไม่ต้องถือ
ซุปโคลาไม่ค่อยนะ จริงโคลามาไอ้ original สีเขียวอร่อยสุดแล้วนะอร่อยสุดในโลก
อ๋อ เป็นลาพันเซล
อันนี้แป้งมันหนาไปหน่อย
แป้งมันหนาใช่อัลมอนด์อันนี้คราวที่แล้วเรารีวิวแล้วเนาะป๊าป๊า รีวิวหรือยังอ่ะลืม
ยังครับ
มันก็จะเป็นเหมือนอัลมอนด์ช็อกโกแลตกูริโกะอัลมอนด์เมืองไทยเพียงแต่ว่ามีความพิเศษกว่าตรงที่ว่าดูจากรูปนะคะรอบๆตรงช็อกโกแลตมันจะมีเหมือนกรุบกรอบอ่ะเป็นเวเฟอร์กรุบกรอบ ล้อมไว้จะทำให้ความอร่อยในการกินเพิ่มมากขึ้น จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อร่อยดีเนี่ย
อันนี้ชอบจริงๆมีอีกยี่ห้อหนึ่งแม่จำไม่ได้ว่าเมจิหรือลอตเต้ตอนฮอกไกโดเจออันนั้นอร่อยกว่านี้แต่ครั้งนี้ไปไม่เจอเลยเจอแต่กูริโกะ ล่าสุดเพิ่งมีน้องหลังไมค์มาถามแม่ว่าขนมนี้ชื่ออะไรเพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้ว เมื่อตอนครั้งก่อนแม่ก็บอกจำไม่ได้อะมันคือโตฮาโตะคาราเมล corn
สมุนชอบกิน
โตฮาโตะชอบมากมันเป็นข้าวพองแต่อันนี้รสคาราเมลมันมีรสอื่นด้วยรสชีสรสนู่นรสนี่มีหลายรสมากเลย เมืองไทยมีขายไหมน้องก็ถามมีค่ะตามร้านที่เอาของญี่ปุ่นมาขายอ่ะ ตามร้านที่หิ้วของญี่ปุ่นมาขายอ่ะจะมีอย่างเช่นแม่เห็นร้านที่บองมาเช่ก็มี
อืม
แต่ร้านอื่นๆแม่ก็ไม่รู้นะเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวงอๆแบบนี้เป็นข้าวพองอ่ะชิมเลยค่ะ
ข้าวโพดนี่เหรอหรือว่า
ข้าวโพดไหมข้าวโพดหรือเปล่า ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็น corn เป็นข้าวโพดค่ะ
รสอะไรครับ
อร่อยรสคาราเมล
อร่อย
ตัวนี้ได้ไหมจิ๋วที่หนูชอบกินน่ะคือชื่ออะไรนะแคมูลที่เป็นหลอดๆอ่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้เอากลับมาเมืองไทยมั้งไหมไม่ได้เอากลับมาเลย
กินเยอะมากเลย กินหมดแล้วซื้อมากี่อันก็กินหมด
ถ้าดูคลิปญี่ปุ่นจะเห็นมันเป็นแท่งๆเหมือน corn puff อะ แต่มันมีหลายรสมาก อันนี้ก็เหมือนกันเลยลูกเพียงแต่มันเป็นคนละรูปร่าง ไม่เหมือนหรอกอันนั้น
หนูเด็กจิ๋วชอบกินรสข้าวโพดนี่มันรสคาราเมลค่ะ
เฮ้ยจิ๋วเขาไม่ชอบคาราเมล
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะมี
เฮ้ย
อ๋อ <laughs> ขาดอีกอันหนึ่งโอเคโอเค
อันนี้นะคะเป็นเหมือนที่เด็กจิ๋วเคยรีวิวแต่เป็น
สีเขียว
รส
ตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะน้องพิมพ์กินไปแล้วเป็นรสม่วง
แกะให้หน่อย
มีเนี่ยแคมูลส่วนคือเนี่ยอ๋อเกี๊ยวธรรมดา
อ้าว เขาเก็บกุ้งอ่ะแกะออกมาก่อนเดี๋ยวน้องพิมพ์วิ่งแมวกันไกลตรงนู้นมันตัดดีกว่าเดี๋ยวแม่หยิบมาให้ดู
ไม่ค่อยอร่อยนี่ใช่ไหม
เขาเก็บกุ้งแบบนี้อ่ะวางตรงนี้นะ
ต้มเจ๊จิ๋วชอบกินไหมไอ้แบบนี้
เขาก็น่าจะชอบนะเนี่ยเขาเก็บกุ้ง
มันจะจืดๆนะจืด
เนี่ยอย่างนี้เขาชอบกินแบบนี้
ๆอืม
เดี๋ยวก็อันตรายอ่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะป๊าป๊าอ่ะแม่วางตรงนี้นะ เห็นไหม
อืม
พื้นมันลายไปนิดนึงมี4แบบมั้งคะนี่1มี5แบบสิ1 2โอ้ยมีหลายแบบมากเลยอ่ะ
เอาว่ามันจืดๆนะแคมูลชอบป่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลยเชื่อไหมคะมีคนซื้อมาเอง
เอา
อร่อยอันนี้อร่อยเลย อร่อย ไม่จืดนะเค็มปิ๊ดปีเลยค่ะ
อืม
อร่อยทุกอันเสียดายซื้อมาถุงเดียวหรือครึ่งถุงอีกต่างหาก
อืม
อยู่ตอนอยู่ที่นู่นไม่ได้กินพิมพ์กินไปครึ่งถุง ฮะพิมพ์กินไปใช่ไหมลูก
ป้าป้ากิน
อร่อย
เนาะ
รู้แล้วเดี๋ยวเราฝากเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นตอนนี้ซื้อมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> พูดเล่น แต่อร่อยแม่ว่าโอเคเลย
ในจิ๋วเยลลี่หนูเป็นยังไงฮะ
เอาตัดไม่ขาดเลย
อันนี้มันเป็นเยลลี่ใช่ไหมคะแล้วเป็นแผ่นๆรสองุ่นเขียวนี่รสองุ่นเขียวยี่ห้ออะไรคะ กลับหัวอีกต่างหากกลับนะไม่กลับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกค่ะเป็นภาษาญี่ปุ่น
หอมมาก
เวลากินต้องฉีกออกมาเป็นเส้น
เขามีวิธีกินหลายแบบครับมูลแกะเป็นเส้นก็ได้ ใช่ไหมม้วน
ม้วนก็ได้
ม้วนไปม้วนมาก็ได้
อ๋อเขาสอนเหรอคะ
มีวิธีกินอยู่เออ อร่อย
เนี่ยของบางอย่างเราไม่รู้อร่อยไหมไงบางอย่างซื้อมาไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม บางอย่างก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จะจำไว้
เลยมารีวิวให้ดูไง
อย่างไอ้กล่องเนี้ยไม่ได้เรื่องเลย
อ่ะบ๊ายบาย
หน้าตาสวย